วิถีสามียืนน้ำลายไหลรอภรรยาถ่ายรูปอาหาร เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เว็บไซต์ ไวรัลนิวส์ เผยว่าในโซเชียลมีเดียของมาเลเซีย ได้แชร์คลิปวิดีโอชวนขำขัน แสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์ขณะที่สมาชิกในครอบครัว รวมตัวไปปิกนิกบนชายหาด ในขณะนั้นทางกลุ่มสามีจำนวน ห้า คน ได้พากันยืนถือจานอาหาร ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุ สายตาจับจ้องไปที่แก๊งภรรยา แล้วได้แต่ยืนกลืนน้ำลายมองพวกเธอตาปริบๆแต่ยังกินไม่ได้ ก่อนที่ต่อมาคลิปวิดีโอเผยให้เห็นว่าทางกลุ่มภรรยากำลังพากันยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพและคลิปวิดีโอของอาหารมากมาย ที่นำใส่จานมาจัดเรียงรายกันอยู่บนเสื่อ ยิ่งมีผู้หญิงหลายคนถ่ายก็ยิ่งต้องใช้เวลามากขึ้น กว่าจะได้มุมได้ภาพที่ต้องการทำให้ฝ่ายสามีแต่ละคนนั้นมีสภาพเป็นอย่างที่เห็น แต่หลังจากคลิปนี้ได้ถูกแชร์ออกไป บางคอมเมนต์ก็เข้าไปแสดงความเห็นว่าเป็นห่วงเหล่าสามีว่าหิวเกินไปไหม และสงสัยว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะได้กิน โดยผู้ใช้บัญชี TikTok รายดังกล่าวก็ได้มาโพสต์คลิปอัปเดตว่า หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้นั่งกินอย่างแฮปปี้ร่าเริง ไม่มีปัญหาใดๆ เพราะอะไรที่คุณภรรยาสบายใจ สามีก็เต็มใจหมดทุกอย่าง